สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบอนสีในบ้านเรานะคะ ค่ะ นี่คือไก่สุดสงวนนะคะ ใบเขาจะสวยมากเลยนะคะ นี่คือเขากัดสีแล้วนะคะ กระดูกใบกับเส้นใบเขาจะมีสีชมพูอมแดงนะคะ สีชมพูอมแดงวิ่งไปจนถึงขอบใบเลยนะคะ ดูสิคะสวยสวยงามมากเลยค่ะ ตรงสะดือเขาก็จะเป็นสีชมพูอมแดงเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือไก่สุดสงวนดูก้านใบเขานะคะ ทีนี้เรามาดูต้นนี้เลยค่ะ หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณนี่เขาจะเป็นบอนสีที่ไม่กัดสีนะคะ เลี้ยงง่ายแข็งแรง ไม่ต้องดูแลมากมายเลยนะคะ ขึ้นมาก็จะเป็นใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นประเภทที่เลี้ยงง่ายแตกหน่อเยอะนะคะ บอนสีหงสุวรรณค่ะ จากหงสุวรรณก็มานี่เลยค่ะ บอนสีหนุมานนะคะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นหนุมานอะไร คนขายเขาบอกว่าเป็นบอนสีหนุมานจองถนนนะคะ ต้นเขายังเล็กอยู่ค่ะ ดูลักษณะใบเขาใกล้ๆนะคะ อันนี้เราเพิ่งซื้อมาปลูกนะคะ ต้นเขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ถัดมาก็นี่เลยค่ะ ฮองเฮาค่ะ ฮองเฮาใบเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ขอบใบสีเขียวค่ะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ค่ะ สวยไหมคะ บอนสีฮองเฮานะคะ ก้านใบเขาก็จะเป็นสีม่วงนะคะ หรือว่าสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ นะ ก้านใบสีม่วง ต้นสุดท้ายนี่เลยค่ะ ขุนศรีวิชัยค่ะ ขุนศรีวิชัยนี่เขาจะเป็นบอนป้ายนะคะ กระดูกสีเขียว เส้นสีเขียวนะคะ ตรงนี้ ขุนศรีวิชัยจะคล้ายกับบอนสีนางไหมมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก้านใบก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่ถ้าเป็นบอนสีนางไหมนี่ บอนสีนางไหมเขาจะเป็นสีดำออกแดงนะคะ ก้านใบนางไหมจะเป็นสีดำออกแดง แต่นี่ก้านใบของขุนศรีวิชัยจะเป็นสีดำเลยค่ะ ใบเขาก็งามมากเลยนะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ